สวัสดีทุกท่านครับ ผมทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุล วันนี้วันอังคารที่ 9 มกราคม 67 ผมอยู่ที่โรงแรมป่าตองเบฮิล ภูเก็ตนะครับ เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่เชิงเขา อากาศดีมากเลยครับ ในเนื้อที่ประมาณ 50-60 ไร่ เป็นโรงแรมที่ ถือว่ามีชื่อเสียงอันหนึ่งเลยนะครับ ทนายวันนี้เมื่อเช้านี้ดูข่าวที่เกี่ยวกับท่านผู้การแต้มนะครับ ท่านไปแจ้งความดำเนินคดีกับยูทูบเบอร์2คน ซึ่งทนายก็มีความผูกพันกับยูทูบเบอร์หญิงนางฟ้านะครับ เพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆเนี่ยนางฟ้าปรึกษาทนาย ทนายก็นอกจากตำหนิแล้วก็แนะนำให้ไปกราบขอโทษผู้ใหญ่ แล้วก็นางฟ้าก็ได้มีการทำคลิปนะครับคลิปสุดท้ายก็ได้เปิดหน้าเปิดตาเลย เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและความจริงใจในการแก้ปัญหา แต่วันนี้ก็เกิดพลิกผันอะไรมาไม่ทราบนะครับปรากฏว่าผู้การแต้มได้ไปแจ้งความเป็นข่าว นางฟ้ากับคุณธนันนะครับ นางฟ้ากับคุณธนัน ซึ่งทนายก็งงกับในเรื่องที่เกิดขึ้น คิดว่าตอนแรกจบไปแล้วนะครับ เพราะว่าท่านเรวัตท่านให้อภัยแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าท่านเรวัตท่านให้อภัย ผู้การท่านไม่ให้อภัย ผู้การแต้มไม่ให้อภัย มันก็เลยงงๆ เพราะว่ามันเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันใช่ไหมท่านหนึ่งให้อภัย ท่านหนึ่งไม่ให้อภัยแต่ไม่เป็นไรครับ ผมว่าน่าจะมีใครเนี่ยไปให้ข้อมูลผิดๆกับท่านผู้การแต้มหรือเปล่าทำให้ท่านยังไม่ให้อภัย เรื่องนี้มันก็แค่คดีหมิ่นประมาทมีโทษจำคุกไม่เกิน2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท ขึ้นศาลอาญานะครับ ขึ้นศาลอาญา แต่ถ้าว่าในลักษณะของคดีนี้เมื่อนางฟ้าเนี่ยนางฟ้ากับคุณธนันเนี่ยได้ทำคลิปขอขมาลาโทษ แล้วก็รับสารภาพนะครับหมายถึงว่ามารับมามอบตัว ก็ไม่ต้องใช้หลักประกันอะไรครับ ก็เพียงแต่มามอบตัวพนักงานสอบสวน แล้วก็รอท่านอัยการสั่งฟ้อง แล้วก็ไปถึงศาลก็รับสารภาพศาลคงจะให้ความเมตตา เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ ร้ายแรงมากนะ ไม่ได้ร้ายแรงเป็นถึงอาชญากรแต่มันอาจจะเป็นความร้ายแรงในเรื่องของความรู้สึก ของผู้เสียหายหรือผู้การแต้ม ที่ถูกกล่าวหานะครับ ที่ถูก ดูหมิ่น อันนี้ทนายก็จะไม่ ก้าวล่วงไปออกความเห็น ในเรื่องต่างๆมากกว่านี้แล้วนะครับ แต่ก็หวังว่าอนาคต คงจะเบาๆกันได้นะครับเพราะว่าทนายก็ผ่านคดีเรื่องหมิ่นประมาทมาเยอะครับ เพราะว่า จังที่ภูเก็ตเนี่ย เวลา นักการเมืองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ทะเลาะกับนักข่าวเนี่ยฮะ หลายๆเรื่องนะครับทนายก็เข้าไปเป็นทนายให้กับนักข่าว แล้วก็ไปขอขมาลาโทษแล้วก็ไปคุยกันในศาลก็โดยมากก็จบกัน แต่ว่ามันก็ต้องเสียเวลา เหนื่อยกันนิดหน่อย วันนี้ทนายนอกจากเรื่องของ นางฟ้าแล้วนี่นะครับทนายอยากจะมาพูดถึงประเด็น หัวใจอีกอันหนึ่ง ในเรื่องว่าเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย ถ้ามันเกิดเหตุก่อน9 โมงเนี่ย คดีนี้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ย ไม่ใช่ผู้ต้องหาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเลยล้านครับ เพราะว่าข้อที่จริงมันก็ปรากฏชัดแล้วว่า ทั้งสองท่านนะลุงพลป้าแตนเนี่ยลงมาจากเขาหลังจากวัด GPS นะครับก็ประมาณ 9:22 ฝ่ายถึงบ้าน 9:10 แล้วประเด็นนี้นะครับถ้ามาสืบสาวเราเรื่องค้นกันจริงๆนะสอบพยานหลักฐานกันจริงๆ <coughs> ก็จะเห็นเลยนะครับ <coughs> ว่า กลุ่มต้นจำปาแก๊งต้นจำปา แล้วก็ คนที่เห็น ชายขี่มอไซค์ ออกไปจากหมู่บ้านแล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็นาง อะไรนะ <laughs> นึกชื่อไม่ออกแล้ว แตงโมครับ ที่เห็นว่าพี่สดิ้งมาตามหาน้อง ช่วงประมาณ 3:30 ประมาณ 2:35 ที เดี๋ยวนี้นะแล้วก็ยังมีเรื่องเพจมุกดาหาร แต่ว่ายังมีประเด็นนะครับที่เสริมขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งก็คือ ไฟดับเนี่ยในหมู่บ้านประมาณ 9 โมง ช่วงที่ไฟดับเนี่ยได้มีการไปบอกกับผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยประกาศ ว่าน้องหาย แต่ว่าประกาศไม่ได้จน ไฟมาก็ประมาณ9 โมงเสร็จก็ได้มีการประกาศเพราะฉะนั้นน้องหายน้องเนี่ยน้องชมพู่หายก่อนไฟดับ แล้วไฟดับนี้ก็ก่อน9 โมง 9 โมงเช้านะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามาดูประเด็นนี้อีกประเด็นหนึ่ง ก็ยิ่งเห็นเข้าไปใหญ่นะครับเท่ากับเป็นประเด็นที่4ในเรื่องของยืนยันเวลา แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นนี้ถ้าท่านไปสืบค้นกันจริงๆนะครับ ในช่วงเกิดเหตุนี่นะว่าขณะที่ แม่ของน้องชมพู่อยู่ บนเชิงเขากำลังวัด GPS แล้วก็เสร็จประมาณสัก 2:50 อะไรอย่างเงี้ยก่อน3 โมง ก็ได้ไปเดินไปหาตากับยายคือพ่อแม่ แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาว่าน้องชมพู่หายนะครับซึ่งประเด็นเนี้ยเดี๋ยวทนายกำลังค้นหลักฐานอยู่แต่ได้ยินมาหลายคนแล้ว ดังนั้นเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย น้องชมพู่ ก็น่าจะหายก่อน9 โมงแน่นอน ถ้าน้องชมพู่หายก่อน9 โมงเนี่ยนะครับ ลุงพลเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วมันก็จะไม่ให้เป็นผู้ต้องหาคดีนี้ แต่ว่า ในข้อที่จริงอันนี้เนี่ยได้จากการติดตามจากสื่อมวลชนนะครับเป็นการเริ่มแรก ส่วนในสำนวนในคดีเนี่ยเราไม่รู้ว่าการสอบสวนของตำรวจเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ ไม่ไปก้าวล่วงนะครับ แต่ถ้าว่าข้อจริงในสำนวนคดี มันยืนยันว่าน้องหายก่อน9 โมงเนี่ย แล้วก็ลุงพลลงจากเขา9 โมงฝ่าเนี่ยมันก็ คิดว่า ลุงพลเนี่ยก็คงจะมีโอกาสสู้ในชั้นอุทธรณ์ได้แน่นอน แต่ประเด็นในนี้ทนายพูดไป จาก การติดตามข่าวสารนะครับ ไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่อง ของสำนวน วันนี้ก็ ที่โรงแรมนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับนี่ภาพรวมๆนะครับ มี นักท่องเที่ยวที่นี่ทุกชาติทุกภาษา ทุกชาติทุกภาษา ทนายเลี่ยงนะครับเลี่ยงที่จะเดินเจอสวนกับนักท่องเที่ยวแล้ว ถ่ายภาพเขาอันนี้ถ่ายด้านหลังได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นตะวันออกกลางนะครับน่าจะเป็นตะวันออกกลาง กลุ่มตะวันออกกลาง อาจจะเป็นอินเดีย <coughs> แต่ถ้าจะเป็นตะวันออกกลางมุสลิมเนี่ย การแต่งกายก็ผู้หญิงจะสวมเขาเรียกสวม ผ้าปิดศีรษะคลุมศีรษะ แต่บางคนก็คลุมแบบเต็มหน้าเต็มตาเลยเห็นแต่ตาก็มีนะครับ อันนี้เป็น โรงแรม ที่ทนายถ่ายมาประจำนะครับ ถ่ายมาประจำให้เห็นว่า ก็ท่านก็คงจะรู้ว่าทนายคงจะข้องเกี่ยวกับโรงแรมนี้พอควร <laughs> ก็มาเดินถ่ายได้ นะครับ แต่จะไม่ต้องไปคุยเกี่ยวกับอาชีพของทนายมาก เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะหมั่นไส้เอา นะครับ บางคนก็ ชอบมาแซวทนายไม่มีงานทำ ไม่มีงานทำนะครับ มันก็ไม่มีงานทำจริงๆทนายวันนึงก็เดินไปเดินมานะครับ แต่สิ่งที่ทนายรับผิดชอบมันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ แต่เรียกว่าใหญ่ก็แล้วกันนะ <laughs> สวยไหมครับท่านโรงแรมป่าตองเบย์ฮิลแต่ถ้าท่านจะมาเที่ยวนะครับ ก็ ติดต่อผ่านทนายได้ราคาพิเศษแน่นอน แต่ถ้าว่าในช่วงบางช่วงเนี่ยถ้าแขกไม่เยอะ ทนายก็รับรองได้คือรับรองได้ นะครับรับรองก็คือ ให้ราคาพิเศษนะฮะไอ้ป่าตองเบย์ฮิล นะครับ สวยครับสวยครับ แค่เดินชมอย่างเดียวนี่ก็ บรรยากาศ หลักหมื่นเลยนะครับ มูลค่าโรงแรมนี้ก็สัก ค่าการตลาดก็ประมาณสัก 5,000 ล้าน 5,000 ล้าน นะฮะเฉพาะโรงแรมนี้นะครับ แต่ดูเงียบๆนะครับเพราะช่วงนี้มัน แขกยังนักท่องเที่ยวไม่ได้ออกมาเดิน เดี๋ยวดึกๆก็จะเริ่มเคลื่อนไหว ดึกๆก็จะเริ่มเคลื่อนไหว โอเคครับขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญ คิดระวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการแล้วก็ท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ นางฟ้า กับท่านธนันด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะท่านธนันก็เห็นออกคลิปขอโทษไปถึง7 ครั้งแล้ว แล้วแกคงจะมึนๆมั้งว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ลองต้องไปเช็คดูอีกทีนะครับว่าใครนะ ที่ไปทำให้ท่านผู้การแต้มไม่ยอมถอยให้เรื่องนี้ ทั้งที่ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ให้อภัยเด็กนะครับให้อภัยเด็ก ผมว่าภาพพจน์ของผู้การ จะน่ารักอีกเยอะเลย จะน่ารักอีกเยอะเลยนะครับแต่ถ้าผู้การนี่จริงๆทนายก็ศรัทธานับถือท่านนะครับ